ผลงานการแสดงด้านหน้าเวที ในรูปแบบรำวงย้อนยุคร่วมสมัย พร้อมสาวนางรำที่สวยสดงดงาม ล้วนคัดสรรมาให้พ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้มีเกียรติ ได้พบและสัมผัส ช่วงเวลาต่อจากนี้ เชิญท่านพบและสัมผัส กับพวกเราทีมงานเพื่อนใหม่น้ำเพชร ได้ ณ โอกาสนี้ เชิญครับ
ครับ
รับชมความสวยงามด้านหน้าเวทีในช่วงนี้แล้วกันนะครับ อยู่กับน้องๆนางรำในค่ำคืนนี้กับทีมงานชมพูนุช ส่งมอบความสุขทางด้านเสียงเพลงนะครับในค่ำคืนนี้ตลอด 4 ชั่วโมงเต็ม กับพวกเราทีมงานเพื่อนใหม่น้ำเพชร วันนี้ขอบคุณกันด้วยนะครับกับท่านผู้ติดต่อนะครับ รวมถึงท่านที่มีส่วนร่วมในงานค่ำคืนนี้ อยู่กับระบบเสียงซาวด์ดีๆในค่ำคืนนี้กับทีมงานยูวันมิวสิก เวทีและไฟแสงสีสวยๆแบบนี้ กับทีมงานอิสระทีม สวัสดีกันด้วยนะครับ สวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องชาวปากท่อนะครับ และมิตรรักนักรำทุกๆทีมงานกันเลย ฝากผลงานการแสดงของพวกเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับ กับพวกเราทีมงานเพื่อนใหม่น้ำเพชรนะครับ ชื่นชอบนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 081 009 4355 และหนึ่งช่องทางนะครับ ทางเพจ Facebook กับวงดนตรีเพื่อนใหม่ ขอบคุณครับ ผ่านพ้นกันไปนะครับ กับบรรยากาศการเปิดฟลอร์เปิดวงของพวกเราทีมงานเพื่อนใหม่น้ำเพชรและน้องๆนางรำนะครับ ชมพูนุชกันด้วย